สวัสดีครับพี่น้องชาวกระป๋อวาไรตี้ครับคลิปชี้เป้ารถเก่าวันนี้ครับเรามีรถตู้นะครับนะเป็นรถตู้เล็กเคคาครับ Daihatsu S หนึ่งร้อย V ครับใครที่ถามถึง อยากจะได้เอาไว้ใช้งานครับคันนี้บอกเลยนะครับ อ่าถ้าเป็นสายสะสมเนี่ยก็คงจะทราบดีนะครับว่าราคาตัวนี้จากจากที่ท่านเห็นในรูปเนี่ยคงไม่ถูกแน่นอนนะอันนี้ผมยังไม่ได้บอกราคานะครับ อ่าแต่มาดูรายละเอียดกันก่อนครับคันนี้เป็น Daihatsu S หนึ่งร้อย V นะครับนะทะเบียนแท้พร้อมโอนไม่ขาดต่อนะครับวางเครื่องใหม่เป็น หกร้อยหกสิบ ซีซี Turbo นะครับเกียร์ออโต้ครับ หม้อน้ำคันนี้เป็นมิเนียมใบใหญ่ๆนะครับท่อไอเสียเลสนะครับอันนี้เป็นรายที่ผู้ขายลงไว้นะครับนะสีทำใหม่ครับแอร์ทำใหม่ครับเย็นๆใช้ได้ครับฟิล์มใหม่รอบคันครับกรอบเรือนไม้ลายไม้นะครับแล้วก็มีที่วางแก้วคอนโซลนะครับ เบาะแผงประตูลายเดียวกัน ทั้งคันนะครับนะแล้วก็ของนี่เป็นตัวหายากเลยทีเดียวกระจกไฟฟ้าทั้งสี่ประตูนะครับช่วงล่างนี่พ่นกันสนิมเรียบร้อยครับช่วงล่างเช็คใหม่ทั้งคันครับล้อคันนี้เป็นล้อแม็กขอบสิบสามตรงรุ่นนะครับ ป้ายคันนี้เป็นป้ายประมูลเจ็ดพิษณุโลกนะครับแถมเบาะหลังให้ไปด้วยอีกหนึ่งชุดนะครับลายเดียวกับ เบาะหน้านะครับนะตามรูปในตัวอย่างเลยราคาคันนี้รวมป้ายประมูลนะครับพร้อมโอนเปลี่ยนชื่อครับราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่นห้าพัน บาทครับใครที่เป็นสายสะสมครับมองอยู่นะอยากจะได้เอาไปเก็บสะสมนะครับผมเน้นเลยนะต้องเป็นสายสะสมแหละเพราะว่าถ้าเกิด ใครที่อยากจะได้เอาไปใช้งานแบบสมบุกสมบันนี่ก็น่าเสียดายนะครับตัวนี้ เป็นตัวที่เขาทำหน้ามาแล้วด้วยนะครับเป็นหน้าคลาสสิกนะตัวนี้ก็ถือว่าหายากนะครับใครที่ชอบตามหาอยู่อยากจะได้เอาไปสะสมก็ลองดูแล้วกันนะครับเผื่อจะถูกใจถูกแพงก็ว่ากันไปครับแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลนะครับ นี่นะครับก็ดูตามสภาพเลยคันนี้เป็นป้ายเขียวนะครับจริงๆก็คือเขาจะติด ติดเบาะไม่ได้นะแต่เขาก็แถมไปด้วยนะครับเพราะป้ายเขียวเนี่ยก็จะอยู่ในตระกูลรถตู้บรรทุกนะครับอันนี้ก็ให้ข้อมูลไว้เบื้องต้นครับ ใครตามหาอยู่ก็ลองดูแล้วกันเผื่อจะถูกใจนะครับติดต่อได้เลยครับผ่านลิงก์ Facebook ด้านล่างคลิปครับผมจะทิ้งลิงก์เจ้าของรถไว้ให้ด้านล่างคลิปเลยนะครับ ผมเจออ่าเป็น ลิงก์ที่ผู้ขายโพสต์ไว้ในกลุ่มก็นำมาแชร์ต่อให้นะครับเผื่อเป็นเพื่อนที่กำลัง ตามหารถตู้เล็กแนวคลาสสิกแบบนี้อยู่นะครับลองดูแล้วกันเผื่อถูกใจนะครับ รายละเอียดติดต่อได้ผ่านลิงก์ Facebook เจ้าของรถได้โดยตรงเลยนะครับจะมีเบอร์โทรรายละเอียดอยู่ในนั้นนะครับถ้าลิงก์เข้าไม่ได้ก็แสดงว่าเจ้าของรถนั้นขายไปแล้วนะครับโอเคในคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีรถเข้ามาใหม่ท่านจะได้ไม่พลาดผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับราคานี้ก็ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ